ฮีลใจแพทริคหอบดอกไม้ช่อใหญ่ให้เบส หลังเปิดใจเรื่องพ่อสมรัก แฟนคลับยังพากันส่งกำลังใจ ให้สาวเบสรักวนี ลูกสาวของสมรักคำสิงห์อย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เจอประเด็นร้อนของคุณพ่อแบบไม่ทันตั้งตัว ซึ่งเมื่อวานนี้ สิบสอง ธันวาคม สาวเบสก็ได้ออกมาเปิดใจ ผ่านสื่อมวลชนครั้งแรก ถึงเรื่องของคุณพ่อ ท่ามกลางกำลังใจของแฟนๆที่ส่งให้ แพทริคหอบดอกไม้ช่อโตให้กำลังใจสาวเบส ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆ ถึงกับกรี๊ดหนักไปตามๆกัน หลังจากที่ยูทูบเบอร์หนุ่มหล่อ งานดี แพทริค ปวริศ หรือแพทริค เอส พี ดี ทายาทเจ้าของโรงงาน ที่ถูกจับตาความสัมพันธ์กับสาวเบสรักวนี ได้หอบดอกไม้ช่อโตไปเซอร์ไพรส์และให้กำลังใจสาวเบส ถึงในงานแจกปฏิทินช่อง ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ ที่ได้เห็นโมเมนต์ดังกล่าว ถึงขั้นกรี๊ดลั่นกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญของสาวเบสเลยก็ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ